นี่ถนนขาวๆอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมื้อนี้ตื่นเช้ามาก็จะเจออย่างนี้นะคะวันนี้ ขาวเพิ่งหยุดตกค่ะ เมืองเมืองก็จะเป็นสีขาวไปหมดเลย เมืองก็จะเป็นสีขาวไปหมดเลยพี่น้องจ้า เบิ่งบ้านก็สิหลังคาขาวๆโอ้ยเนาะ อากาศเย็น เวลาออกข้างนอกต้องพอ สามสันสี่สันเด้อพี่น้องเลย ถ้าเกิดบ่มีไฟฟ้าเนาะ แข็งตายหมดเนาะ โอ้ อากาศคนละขั้วโลกนะอันนี้มันอยู่ สวีเดนนี้มันอยู่ตอนเหนือของโลกเนาะขั้วโลกเหนือใช่ไหม สวีเดน ฟินแลนด์ นอร์เวย์ แล้วก็เดนมาร์ก สแกนดิเนเวีย เขาจะอยู่ขั้วโลกเหนือพี่น้อง แล้วก็จะสามารถเห็นพระอาทิตย์เที่ยงคืน จะมีพระอาทิตย์เที่ยงคืนหน้าหนาวหน้าร้อน ใช่ไหม เพราะว่ามันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์นะมัน มันจะวนเอ่อเนาะโลกมันสิหมุนไปจังซี่เนาะ พวกที่อยู่ขั้วโลกขั้วโลกเหนือมันก็สิเห็นแสงตลอดนะแหมช่วงหน้าหน้าร้อนนะ เขาก็เลยเรียกพระอาทิตย์เที่ยงคืน ไอ้พ่อนก็จมไปตามภาษาเบิ่งวิวไปนำทางทางนี่เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้พ่อนจะเข้าในเมือง วันหยุดกะไปเลาะค่ะ วันหยุดไปเลาะนะคะ เลาะชมวิวข้างทางขาวๆไปด้วยกันค่ะ อันนั้นรถเกตถนนนี่พี่น้อง เอารถเกตหิมะเว้าผิด เนี่ย รถก็จะมาเกตหิมะเห็นไหม เขาก็จะเอาเกลือมาโรยนะมันก็จะเป็นละลายเป็นน้ำจังซี่พี่น้อง เห็นบ่ มันสิละลายเป็นน้ำ อ่า เกลือ เกลือ เกลือโรย คันบ่โรยเนาะ พอค่ำมาอากาศเย็น มันก็สิเป็นน้ำแข็งบัดเนี่ย เออ คันบ่เอาเกลือโรยน้ำมันละลายก่อน จ้ะ ลงคอยลงคอย ระวังลงคอย เบิ่งทุ่งนาเนี่ยพี่น้อง ขาวคือทุ่งนาเกลือบ้านเฮาเนาะ จอดนะคะ ถึงสี่แยกที่นี่ต้องจอดก่อนนะคะ ไม่มีรถก็มองซ้ายมองขวา แล้วค่อยไปต่อ กลางทุ่งนาแม่พี่น้องว่ามีงัวยางผ่านจักตัวก็จอดดิบ้านเขาเจ้า ขับรถแบบระวังมาก สวยบ่พี่น้องงามเนาะ งามงามมักต้นไม้จั่งซี้มันมันเวลากับหิมะเนาะแบบ มันสวยอะ สวยแบบคลาสสิกอะ ต้นไม้ไม่มีใบอะ กับหิมะขาวๆอะ มันจะสวยสวย จะสวยสวย ทุ่งนาก็เต็มไปด้วยหิมะกำลังละลายแล้วล่ะ ทางนี้ ทุ่งนาขาวๆจดกันกับขี้ฟ้าเลย ตัวขี้ฟ้าในที่นี้หมายถึงก้อนเมฆนะคะ บ้านข้อยเอิ้นขี้ฟ้าพี่น้อง <laughs> ภาษากลางก็จะเรียกก้อนเมฆใช่ไหม เนี่ย เห็นบ่ต้นไม้น่ะงาม ต้นไม้อ่ะ ไม่มี โอ้ยสิบล้อคือขับเร็วแท้พี่น้อง ข้อยละย้านเวลารถสิบล้ออัน ถนนเมืองนอกมันน้อยๆเนาะพี่น้องมันเป็นแค่สองเลนนะแหม เนี่ยถนนนั่นนอกเมืองอะแหมอันสองเลนบาดนี้ครับสวนกันน่ะแหมขับเร็วๆโอ้ยสวยเหมือนนาเกลือเลย สวยคือนาเกลือแถวสมุทรสาครบ้านเฮาเลย เคยอยู่เดะเคยไปทางอันสมุทรสาครอยู่เวลาเขาเฮ็ดนาเกลือแหม ทางพุ่นก็ว่าว้ายขาวคือหิมะแท้นะ บัดเรามาอยู่ทางนี้เราเห็นหิมะเราก็ว่าโอ๊ยขาวคือนาเกลือแท้ กลับกันนะคะ ไปแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ละจ้า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ